โอเคผมถ่ายนะสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับผมลาพาว
ตัดเดี๋ยวเอาไหมสามสองหนึ่ง เอาใหม่ขึ้น ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผมลาพาวแล้วพบกันอยู่กับเกม Battlefield Daddy
ก็อย่างเงี้ยพี่ไม้เมื่อไหร่เราจะได้เปิด
แม่งเอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
อ่ะ
KFC Gamer ที วี พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีอ่า
เจ้าเก่า
พรรคพวกพี่น้องมากมายหลายหลายคนนะมีพี่แป้ง zbingz คือจุด
อ้าวอ้าวอ้าว
เอากับพี่ไม้ครับแคสมันครับ แล้วก็พี่กิตอีวานะครับเพิ่งศึกมาเลยนะศึกมาเล่น
ทหารเดินผ่านไง
หรือเรียกสั้นๆว่าพี่ศึก
เออ พี่ศึกพี่
ฮะพี่พี่ศึกมันสุกไม่ใช่เหรอ
พี่กิตเป็นพ่อพี่
เราจะ
เป็นไง
กิตเขา
มา
วะพ่อพ่อพ่อเป็นเตาเตาร้อนเตาอบร้อน
ผ่านการแบบ ศึกษาพระธรรมมาเรียบร้อยแล้วเขาจะเป็นพ่อที่อบอุ่นและเป็นพ่อที่ดีที่สุด
อ่า ใช่ เป็นพ่อ
อืมพ่อเป็นเตาเตาอบ
มันต้องแอปเด็กด้วยอย่างเงี้ยแอปเด็ก
ที่มีคุณธรรม นะเราจะสวมบทบาทกันนะครับผมโอเคสามสองหนึ่ง
เอาสรุปใครเป็นพ่อเป็นลูกเดี๋ยวมันรู้เองอะ
ไม่รู้มันสุ่มอยู่แล้วนี่
โอเคครับ
เอาสุ่มเหรอ
เอาชิบหายกูเป็นพ่อเลยเนี่ย
เออเป็นลูกครับเป็นลูกครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
โอ้โอ้โห
เออเป็น
เอ้ย
นี่ใครเนี่ย
ลูกครับ
ไอ้ใครอ่ะ
โอ้หวัดดีเพื่อนๆ
เฮ้ยโย
พวกเราคือเด็กแฝดสาม
สวัสดีครับ
เฮ้ย
พวกเราคือเด็กแฝดสาม
คือเป็นคือพอเป็นลูก
ผมน้องสุดครับ
เจ้าอยู่ไหน
ก็ต้องพูดแบบเด็กใช่ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
พ่อทำไมพ่อขาวอย่างนั้นนะพ่อ
อะไรวะ
พ่อครับ
เฮ้ย
ทำไมพ่อตัวหดล่ะครับพ่อ
คุณพ่อคุณพ่อ
ฮะ
พาพาไปบ่อนหน่อยไปบ่อน
พ่อครับเปลี่ยนแพมเพิร์สหน่อยครับ
บอลบอล
พ่อขอถูถู
บอลไหนวะ
อยากอยากไปบ่อนนะ
รองเท้าหน่อยพ่อ
โอ้พ่อรองเท้าพ่อสวยนะคะพ่อ
พ่อ
ถ้าถ้า
โอ้
โอ้ยเด็กเด็กบูธไอ้สัตว์เด็กบูธ
พ่ออย่าพูดหยาบครับพ่อศึกมาอย่าพูดหยาบสิครับ
โอ้โอ้โทษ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 โอ้โอ้
พ่อครับพ่อครับ
อยากอยากไปบ่อนนะพ่ออยากอยากไปบ่อน
พ่อเห็นปลั๊กไฟตรงนี้ไหมครับ มันเหมาะที่จะเอามือแหย่
นะครับ
ลงไป
โอ้ยกดกดเลยครับกดเลยครับ
อยากได้อยากได้ปลั๊กไฟครับ
ให้พ่อให้พ่อกดบ้างดิพ่ออยากกด กดได้ป่ะ
ทำไมพ่อหามจัง
พ่อครับลูกอยากเล่นเปียโนข้างล่างครับพ่อ
ว้ายมีห้องลับด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนไหม เพื่อนไหมไปไหนอะเพื่อนไหมโอ๊ย
เฮ้ยมีเทียนด้วยว่ะ
เฮ้ยเราหนี
เฮ้ยเฮ้ย
รอเราด้วยรอเราด้วยรอเราด้วยแอบแอบ
เข้าไปแล้ว
เฮ้ยเปิด
แอบ
<laughs>
ตู้ดิเอา
แอบแอบแอบ
ทำไมเดี๋ยว
เอา
อุ้ยพ่อครับ
พ่ออย่าเล่นไฟครับอันตรายพ่อกิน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 เลยกิน
แอบแอบ พ่อ
จะเผาเด็กชิบหาย
กิน กิน
จะทำกุมารทอง
เด็กบูทว่ะ
กินกิน
เด็กบูทว่ะ
พ่อครับพ่อครับผมผมอยากให้พ่อรนเทียนที่ตัวผม
โอ๊ย
เด็กบูท
ครับ
มันลนยังไงกูอยากเอารถเทียนลนกูอยากเทียนลนมาก
พ่อครับพ่อเอาน้ำแข็งมาถูหลังผมหน่อยครับ
อุ้ย
กูอยากเอาเทียนลนมากเลยชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่ไม้อะซุกซนจังวะพี่ไม้ซุกซน
ทำไมวะ
พ่อครับพ่อครับ
เอ้ยอยากอาบน้ำครับพ่อพ่อผมเข้าโถส้วมแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีปืนด้วยวะเฮ้ยเอาปืนมาปืนมา
เฮ้ย
เฮ้ยเปิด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 อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ยิงมึง
เฮ้ยพ่อหยุดปืนหน่อย
ยิงได้ปะ
พ่อผมอยากเล่นปืน
เอ้ยพ่อ
โดนยึดปืนว่ะ
ผมอยากเล่นปืนครับ
เฮ้ยยิงยังไงวะอยากยิงเด็กอ่ะ กูอยากยิงอ้ากูได้แล้ว
เฮ้ยพ่อยิงเด็กทำไมอ่ะ
ยิงปืนหลุดปืนหลุด
เฮ้ยกิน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 
ปืนหมดปืนหมดปืนหมด
หน้า
กิน
เฮ้ยกินได้
พี่ไม้แบบ
พ่อยิง
ด้วยเหรอ
เฮ้ยกินกินได้
happy
ให้กิน
ป่ะกินได้ป่ะกินได้ป่ะ
มากอะโดนโดนยิงโดนยิง
พ่อยิงให้กินครับกินกินกิน
ไอ้ยยุง
พ่อครับ
พ่อยิงให้กิน
โอ้โหพ่อคุณพ่อ
เก๊ะมีอะไร เก๊ะ
พ่อครับหน้าผมหน้า
ว้า
อะไรวะ
ผมเปลี่ยนสีอะครับพ่อ
อุ้ย
ไอ้ ไหนวะมึงไปไหนมาหมดแล้ววะ
พ่อผมเปลี่ยนสีอะครับ
พ่อ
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 พ่อครับทุกคนทุกคนเข้าช่องระบายอากาศดิตรงข้างๆตู้อะ
เฮ้ยทำไม ทำไมนายตัวเขียว
เฮ้ย
ไหนครับไหนครับโอ้
ขึ้นน่ะ
เข้าไปได้ไงวะ
ดิฟดิฟ
เข้ามาเร็ว
โอ้ยเข้าไปแล้วครับโอ้
เอ
ห้อง้ไหนเนี่ย
ยไปแล้วพ่อ
โอ้นี่มันโรคใหม่
เอ๊ะตรงนี้มีมีอีกมีอีกตรงนี้มีอีก
เอาเราไม่โผล่ไหนนั่นน่ะ เฮ้ยโผล่ไหนวะ
อุ้ยนี่มันก็มีเหมือนกัน อยากจะเข้าจังเลยเข้าไม่ได้ ไหนลองไปเปิดห้องอื่น
ไอ้โผล่ไหนเนี่ย
ไม่บอก
พ่อครับตอนนี้
พ่อครับผมอยู่ห้องห้องรถครับ
ห้องรถ
ห้องรถผม
ห้องรถ
นี่
ไม่รู้
ผมเจอถังสีผมจะกินให้หมดเลยครับพ่อ
พี่ไม้ลงมาพี่ไม้ พี่ไม้ลงมา
ไม่เอาอ่ะถ้าไปตอนตอนนั้นตัวเขียวเป็นญาติกับฮักเหรอ
อ่าผมมีเชื้อฮักครับ
เฮ้ย ทำไมตัวเขียวอ่ะเอ้ยอันกินด้วยดีกว่า
เออ เก็บลูกบอลก่อน
กินกินเร็ว
โอ้โห
เดี๋ยวจะ
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนสีกันเถอะ
กินแล้วรู้สึก รู้สึกสะพรึง
เฮ้ยพวกเราไปอาบน้ำกันเถอะ
โอ้เครื่องซักผ้าโอ้
เฮ้ย turn on เรียบร้อยแล้วอาบน้ำกันอาบน้ำกัน
อาบน้ำอาบน้ำเอ้ยปิดประตูเลย
อาบน้ำกันอาบน้ำกัน
เอ้า
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าประตูได้ไงวะ
โอ้ยสะอาด
โอ้สะอาดมันมันมัน
โอ้ย
จังหวะนี้โอ้
โอ้ยสนุก
เฮ้ย
หมุน
จังเลย
มัน
ไอ้เหี้ยตัวดำตัวเขียวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวพี่ไม้มันไหม้อะวะ
นะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
น้ำตาไหล
เขามีแต่ซักแล้วขาวขึ้นซักแล้วดำคืออะไร คุณเพิ่งลาสิกขามาคุณเพิ่งศึกมาคุณก็ต้องเป็นพ่อต่อไป
พ่อฮะพ่อ
พวกเรามาเต้นกันเถอะ
เป็นไงวะ
ตืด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 
พ่อฮะ พี่แป้งพี่แป้ง
มันเต้นได้ด้วยเหรอ
พี่แป้งพี่ไม้มานี่เรามาแอบแอบแอบมาแอบเร็วมาแอบเร็วมาแอบพ่อเก็ต
อึ๊บ เฮ้ยแอบพ่อแอบพ่อแอบพ่อ
แอบ
แอบแล้วแอบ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 ลงมาลงมา
แอบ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 
เออ
พวกเราลงมา
เดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
แอบไว้แอบแอบแอบ
แอบไงวะ
เดี๋ยวก่อน
อย่าเปิดเล่นดิไอ้บ้า
โห พี่ไม้พี่ไม้เงยหน้าเงยหน้าอีกรอบดิ
เฮ้ยอย่าขาทะลุขาทะลุอันนี้นี่ขาทะลุ
ไงไหม โอ้ มามามา
พี่แป้งพี่แป้ง
ร็อกร็อก
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ช่างร้อง
พี่พี่ไม้พี่ไม้ถอยมาขาทะลุพี่ไม้ขาทะลุ
ไม่บอก
พ่อพวกเราไม่อยู่แล้วพ่อ
ขาทะลุ
พวกเราจะไปตะวัน
เฮ้ย
พ่อถือขวดยา
พ่อจะ
พ่อถือขวดยามา
พ่อครับพ่อ
อ๋อนี่อ๋อนี่นี่นี่ลูกไก่
เฮ้ยเล็บโย่ใช่ผมผมผมมองเล็บโย่เอง
พ่อครับ พ่อครับผมอยู่ตรงชั้นครับพ่อผมอยู่ตรงเตียงครับ
เฮ้ยเด็กเด็กบูดเด็กบูดเด็ก
พ่อ
เด็กบุญ
บูด
อันนี้อะไรอ่ะ
เหยียบเด็ก
เฮ้ย
เหยียบลูก
เฮ้ยแฟลชไดรฟ์
ฮะ
เฮ้ย
แบตเตอรี่
คุณพ่อ
พ่อครับผมเจอแบตเตอรี่ครับ
คุณพ่ออุ้มพ่ออุ้มพ่อ
ไหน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 
ตอนนี้
อุ้ม
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
เด็ก
เฮ้ยอ้ามออกมามานี่
ไปนะพ่อ
ไม่ให้
ครับพ่อเอาของผมไปทำไมอะพ่อ
ไปนะ พ่อไปนะ
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อครับพ่อครับผมอยากอาบน้ำครับพ่อ
ไปไหนวะ
ไม่บอกไปนะพ่อ
พ่อครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ไม้หายไปไหนเนี่ยพี่ไม้
พี่ไม้อย่าแตกแถวดิ
เอาไว้ไปไหนวะ
ไปนะพ่อ
เดี๋ยวพ่อพ่อใช้อาวุธชีวภาพโอ๊ยพ่ออย่ายิง
ไปกินไปกินน้ำมันรถแล้วมัน
พ่ออย่ายิง
พ่อ พ่อยิงมาผมแดกนะครับ
ไหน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 
ยิงมาพ่อผมจะกินได้หมด
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ห้องนี้ห้องนี้
ลูกลูก ลูกไม้ใหญ่ลูกไม้ลูกไม้อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ห้องนี้มี พ่อครับ
ยิงแม่งในรถเลย
ดูดูท่าคานดิครับ
พ่อครับผมมีกุญแจครับพ่อ
พี่แป้งพี่แป้งหันมาพี่แป้ง
หอยกุญแจปะ
ฮะ
อะไรวะยิงเขาทำไมเนี่ย
โคตรร็อก
แล้วมันเอาไงวะ
โคตรร็อก
พี่แป้งทางนี้พี่แป้งพี่แป้ง
เอาเอาเอาของทิ้งยังไงวะ
นี่นี่พี่แป้งพี่แป้งทางนี้กระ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 
เฮ้ย ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไอ้ไอ้ติดติด
โอ๊ยลงไปใต้รถ
ฮ่าฮ่าฮ่าแดกสีแดกสี
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เร็วเร็ว
แป้งขึ้นได้ขึ้นได้
อึ๊บ
นี่นี่นี่กุญแจนี่เสียงกุญแจนี่
วู
กิน้น้ำมันหน่อยได้ไหมกินน้ำมันได้ไหม
พ่อครับ
กำลัง
มานี่มานี่
พ่อครับผมจะตายในรถ
จะตายแล้ว
มาขึ้นรถนี่
นี่เสียงกุญแจนี่นี่กุญแจ
อุ้ยคุณแจ๊ค
เอาไปไหนมาเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ขึ้นรถ
มาขึ้นรถ
กุญแจกุญแจวันนี้วันนี้
เฮ้ยพี่ไม้อยู่ไหนเนี่ย
ไปครับไป
พี่ไม้อยู่ไหนเนี่ย พี่ไม้แตกแถวตลอดเลยพี่ไม้
ไป
กุญแจกุญแจบัก
ปั่นแม่งเลยเหี้ย
กุญแจบักอยู่ข้างล่าง
แม่งดื้อนะเหี้ยปั่นแม่งเลย
สะอาดแล้ว
กุญแจกุญแจใส่ใส่
กุญแจน่าจะเอาไปเปิดไอ้นี่บ้านน่าจะเอาไปล็อก
บรึ้นบรึ้น
โอ้ยเดี๋ยวเอา
พี่ไม้ตายอีกแล้ว
นี่ไง กระสบายอีกแล้วเหรอ
เผลอไม่ได้เลยตายตลอด
เอาไปปั่นแม่ง อยากโดนเผาอ่ะ
โอ้
เฮ้ยพ่อเจอกุญแจพ่อรีบกุญแจแล้วล่ะ
เราอยากโดนเผา
อึ๊บ
พ่อไม่ให้ลูกหรอก
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราต้องไปหาอุปกรณ์มาฆ่าพ่อเรา
เฮ้ยได้
ฮะฆ่าพ่อเหรอ
ฆ่าพ่อยังไงเหรอ
ด้วยเราจะฆ่าพ่อเนี่ยนะ
ไม่พ่อจังแล้ว
แต่จะฆ่าพ่อเราเราต้องหาอุปกรณ์ก่อนอุ๊ยกรีนบ็อกเพื่อนๆทุกคน
ไม่
อะไรเหรอ
นี่เรา
ลูกอย่าซนสิลูก
เรามาเล่นในนี่กัน
พ่อบุญวอก
ลูกบอล
พ่อ
ลูกบอลโอ้พ่อผมเล่นก็ไม่ได้ไปแล้ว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 
พ่อพาดีเลย เอาเอาเอาไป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 ลูกอยากเล่นพ่อก็ให้ไปเอาไป
เออ
อย่าซนเฮ้ยเดี๋ยว
ทุกคนไปไหนหมดเนี่ยทุกคน
เขาเขาเขาอยากเขาอยากโดนเผา
เฮ้ย ลูกไปไหน ลูกไปไหนเอาไปดิไม่ต้องเลย
พ่อ
เขาอยากโดนเผา
พ่อ พ่อ
เฮ้ยลูกทำอะไรวะ
อยากกินหมูเต้พ่อ
ปูเต้
อยากกินหมูเตะ
ปูเต้อะไรวะ
เฮ้ยปิดประตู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  อุ้ยพ่อห้ามเข้าพ่อห้ามเข้า
เฮ้ยลูกอีก ลูกอีกคนนึงไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ลูกกิด
เหรอ
หาเองเว้ย
ลูกกิดหายลูกกิดหาย
ทำไมลูกมันเถื่อนจังวะ
โอ้นี่มันช่องระบายอากาศนี่นะเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเข้าช่องระบายอากาศด้านบนได้
อะไรวะ อะไรวะอะไรวะ
ลองเข้าช่องระบายอากาศ
โอ้ย โอเยโอเย
เฮ้ยจะเข้าช่องไปไหนลูก
ผมเห็นบางอย่างที่คล้ายๆกับเออสบู่ซึ่งผมกินไปแล้ว
โอ้ เฮ้ยเราเจอกันแล้วเราเจอกันแล้วเราอยากโดนเผา
เอ้าลูกกินทำไมเรา
อ้าวตายเร็วจริงวะใครทำอะไร
เฮ้ย แล้วลูกสอง
เรียบร้อย
ไปย่าง
คนไป
ย่างเอี่ยม
ใครไปย่างอ่ะ
ไอ้ยากไปไหน หัวโตเลย
อร่อยว่ะ
ไม่พูดห้ามทำเพลงพี่ไม้ไปย่างตัวเองเฉย
ไม่ไป
ไม่ใช่กู
รีบไปไหนวะ
กิดย่างตัวเอง
เราอยากโดนย่าง
คนเดียวก็เลี้ยงลำบากอยู่แล้วมันเลี้ยงสามคน
โอ้ย
บอกแล้วเราอยากโดนย่าง
ลูก ลูกพ่อขอให้ลูกมาสติ๊กรวมกันนะลูกนะ ลูกอย่าแยกกันสิ
พวกเราแก๊งเด็กแฝด
พวกเรานี่คือแผนฟังไว้ดีอย่าให้พ่อรู้ทุกคนกระจายสามทางครับผมมาที่บ้าน
ลุย
อย่างแย่
ไปเร็ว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 
โอ้ลูกเอ้ย
วูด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 
พวกเรากระจายสามทาง
บุญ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 
โอ้โหลูก แล้วลูกถือยาด้วยนะ
วู้ พ่อครับผมจะถอยหลังตกบันไดครับ
บุญบุญบุญ
ได้ด้วยเหรอ ทำไมลูก moonwalk อะลูก เดี๋ยวอีอีนี่
ไอ้นี่ไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
อีเด็กอีเด็กคนนี้แสบสุดแล้วอุ้ยมันไปมันไปห้องเครื่องซักผ้า
อุ้ย อ้าจะล่วงจะล่วง
เฮ้ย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 เจอเจอ
เจออะไร
เจอของใหม่เจอของใหม่
เจออะไรอ่ะเจออะไรเหรอ
ทุกคนทุกคนมาต่อตัวเร็ว
แล้วนี่ใครวะ
ข้างล่างข้างล่าง
ใครวะมึงใครเนี่ย
วะกูเออ
ทุกคนมาต่อตัวเร็วฉันเจอมีด
เขาเอง
โอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยมันเป็นมัน
ไอ้ลูก
เฮ้ย
เป็นเซนิ
ออกไปไหน
จะตายหรือเปล่าตัวสีฟ้า
กามิเหรอ
เฮ้ยฉันเจอมีดทุกคน
ออกก่อนออกก่อน
มีด มีด
มันเป็นเซนิกามิ
เดี๋ยวตายเร็วออกก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องทำเล่นมีดนะลูก
พ่อครับหยิบมีดให้ผมหน่อยเอาพ่อไปแล้ว
พ่อไปแล้วพ่อลงข้างบนแล้วลูก
โอ
เฮ้ย้เฮ้ยเห็นบางอย่างเห็นบางอย่าง
พ่อของลูก
เฮ้ยเพื่อนไหมเพื่อนไหมเรามากิน
อะไรวะ
เฮ้ยปิดน้ำลูกอย่า
ขยะดีกว่าอร่อย
ขยะอะไรอะกิน
อย่า
นี่นี่นี่ขยะเนี้ยอร่อยอร่อย
แบตเตอรี่ดีกว่านายจะได้ชาร์จไง
อย่าดิพ่อหนูจะอาบน้ำ
เนี่ยกินแบตเตอรี่ดีกว่าพ่อ อยากกินแบตเตอรี่อร่อยนะข้างในมีแบตเตอรี่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลูกอย่า
น่ากินจัง
โดน
กิน
เลยอ่ะกรุบกรับกรุบกรับ
ลูกอย่ากิน
โดนน้ำ
กรุบกรับกรุบกรับ
ไม่โอ้โหกินอร่อยเลย
อร่อยครับ
ทำไม
พ่อครับ
งาน
จิ้มปลั๊กไฟไม่ได้วะงง
เฮ้ย
งานเข้าแล้ว
พ่อเดี๋ยว ตกชักโครกตายแล้ว
พี่ไม้ปิดตู้เย็นได้หน่อยดิอยากอยากติดแอร์อยากติดแอร์
เออมามาเรา ประเทศไทยมันร้อน อยู่อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวลูกอย่า ไม่ยาอยู่ไหน
กูตกนี่ตกชักโครกตายแม่ง
กินกินกินขี้
ทำไมลูกไปกินขี้อย่างนั้นล่ะลูก
โอ้ยอร่อยเลยอ่ะ
ตกชักโครกตายแม่งประโยชน์ประชดชีวิต
กินกินขี้เฉยเอายาพ่อไปเอายาพ่อไปซ่อนเร็ว
เฮ้ยแอบแอบพี่ไม้พี่ไม้ถอยหลังไปอีก
แอบ <laughs> อะไรวะ เอาเอาเข้ามา
ลูกจะเอายาพ่อไปแอบกันเลย
เอายา เอายาไปซ่อนก่อนเอายาพ่อไปซ่อนก่อน
booster booster เล่นเปียโนโดเรมีฟาซอนลาทีโด
เออซ่อนแล้วซ่อนแล้ว
แอบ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 
แอบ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 
ไม่ต้องมาแอบเลยลูกพ่อมาแล้ว
แอบแอบ
แอบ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 
โอ้โหลูกแอบเป็นสล็อตเลยนะ
เฮ้ย
พี่ไม้แอบไม่เนียนมาก
ไม่
ไอ้ลูกลูกไปไหนลูก
ไม่รู้
พ่อครับ พ่อครับผมอยู่นี่ครับพ่อครับ
ไปไป
ปิด
อุ้ย
ปิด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 
ไปปิด ปิดขาดหัวเลย
นี่พี่กิต
ฮะ
ทำไมตูดดำขึ้นน่ะ
บูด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 
ฮะ ไม่ดำอ่ะไม่ตัวดำ
ลูกอย่าเพิ่งแว้นลูกลูกรอพ่อด้วยลูก
พ่อพ่อทำไมพ่อไม่อุ้มอ่ะ
เออพ่ออุ้ม
ลูกมันลูกมันเหลว
พ่ออุ้ม
ทำไมพ่อไม่อุ้มอ่ะ
พ่ออุ้มไม่ได้ระบบมันไม่มีให้พ่อ
พ่อรู้จักรู้จัก Fast and the Furious ปะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว พ่อเจออะไรโอ้ยพ่อขอยิงแล้วลูก
บูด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครทำกระจกแตกนะนะ
เฮ้ยพ่อขอยิงพ่อขอยิงยิงยิงลูก
เฮ้ย
ไปแล้วพ่อพ่อบ๊ายบายพ่อ
พ่อปืนอะไรอ่ะพ่อ
ไปแล้วพ่อ
ไม่รู้ว่าพ่อยิงแล้ว
ไหนพ่อปืนอะไรครับ
มึงอวกาศปะวะ
พ่อลองยิงผมสิครับปืนพ่อครับ
เมื่อกี้มันยิงไม่ได้ไม่รู้เมื่อกี้เมื่อกี้มันยิงได้แล้วมันก็ยิงไม่ได้แล้วอะครับ
พ่ออวกาศ
อ๋อพ่อปล่อยพ่อปล่อยปืนสิครับเดี๋ยวผมขอลองใช้ดูหน่อยครับ
เอ อ
โอ้ยไม่ต้องมาเนียนเลยลูก
บายบายครับผมบาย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 แหละ
เดี๋ยวไอ้คนนี้นี่มันซน
โอ้
เอ้า
เอ้ามันอะไรของมัน
เอาพี่ไม้ไปไหนอะ
ตายไหนอะ
พี่ไม้ไปตายในรถ
รีบตายจังวะ
โดนอะไรตายในรถอะ
ไอ้ไอ้ลูกไม้ลูกกินนี่มันดื้อ
พ่อครับ
และณบัดนี้คุณพ่อลูกดกกำลังเกิดขึ้นแล้ว
ลูกดกนีู่โอ้โหขนตก
ล กๆลูกๆอยู่ไหนกันหื
เฮ้ยพ่อ
โอ้
พ่อ
รู้สึกมุมมองใหม่มุมมองสูงมาก
เฮ้ยพ่อพ่อลูกจะเล่นคีย์บอร์ดเฮ้ยพ่อ
โอ้โหยโวโล
อ่าลูกๆอยู่กันดีไหมลูก
มีมีแม่พ่อ
พ่อ
ทุกคนเล่นอะไรกันน่ะฮะ
พ่อพ่อพ่อ ไม่รู้อ่ะมัน
พ่อลูกเล่นคีย์บอร์ดพ่อ
เดี๋ยว
แกอะไรไม่รู้
พ่อมาดูลีลาพ่อดูลีลาของลูก
ก่อน อันนี้กุญแจนี่ไม่ควรเล่นนะลูกหึ
พ่อมาดูลีลาของลูกนี่
เอาล่ะลูกๆทุกคนพ่อคิดว่าลูกควรจะเอายามาให้พ่อนะ
พ่อ
เฮ้ย
ไอพี่ไม้
พี่ไม่เอายาไม่ได้
<laughs>
พ่อลูกไปแล้วพ่อ
เฮ้ยเอายามา
โอ้
ลูกเอายา
มันยาอะไรเอาพ่อเอาไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ดื้อจริงๆเลยมาพวกเราไปห้องนอนกันได้แล้วถึงเวลานอนแล้วลูก
เฮ้ย
นอนไหนพ่อผมไม่นอน
พ่อหนูอยากขับรถนะพ่อ
มาลูก
แล้วพ่อผมจะไปเล่นข้างล่าง
ถึงเวลานอนแล้วอุ๊ยมีเสื้อผ้าด้วยนี่นะ
ไม่ไม่นอน
ใช่มันมีเสื้อผ้าแต่พ่อ
เฮ้ย
ลูกไม่นอนแล้วพ่อ
เอาลูก พ่อเจอไส้กรอกอะเผื่อลูกๆจะอยากกินอะไส้กรอก
ผมผมเจอของกินในตู้เย็นด้วยพ่อ
ลูกๆไส้กรอก
ไหน
พ่อ
ไส้กรอก
อมยัง
ไหน
พ่อพ่อมันไม่ใช่ไส้กรอกพ่อมันดุนพ่อ
อมอมอม อมอม
นี่อ่าทุกคนมากินกันได้แล้วลูก
อมเลยวะ
พ่อนั่นมันไม่ใช่ไส้กรอกพ่อ
วันนี้แม่แกไม่อยู่พ่อก็เลยซื้อไส้กรอกมาให้แทน
ไส้กรอก
พ่อ
พ่อทำไม
อะไรม่วงเชียว
พ่อพ่อ ไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่รู้
ไส้กรอกสีน่ากลัวจังพ่อ
เอาลูกกินกันได้เลย
แล้วทำไมรูปหล่น
<laughs> กินงำงำ
พ่อพ่อ ได้อะไรไม่รู้
เดี๋ยวพ่อทำไมมันดูรูปทรงอิสระจังพ่อ
ลูกกีด
มาหมดทำไม
ลูกกีด
ไปแล้ว
ฆ่ามึงนี่แหละเรียนลูกฆ่าลูกเอง
ลูกกีด
ลูกฆ่าลูกกันเอง
เฮ้ยอย่าแกล้งอย่าแกล้งลูกไม้เดี๋ยวลูกกิดเลิกเล่นแบบนั้นยังไม่ถึงช่วงเวลาสงกรานต์ลูก
ไปดีกว่า
ดูดิแพมเพิร์สแพมเพิร์สลูกไม้นี่กระจายเลื่อนเลย
พ่อไส้กรอกอยู่ไหนลูกได้ซ่อมมาแล้วพ่อ
หมดแล้วอ่ะ
เออ
โอ้โหแล้วใครเอาใครเอาภาพมาเนี่ย
พ่อลูกได้ซ่อมแล้วพ่อ
เฮ้ยหิวน้ำอ่ะน้ำเขียวด้วยอ่ะดื่มแม่ง
อย่าลูก อย่า
เฮ้ยมี
เลยปุ๊บ
ซ่อมไม่ควรอยู่ในมือเด็ก
พ่อลูกอยากกินไก่พ่อลูก
เฮ้ยอ่ะ
พ่อ
ต้องใช้ซ่อมพ่อ
กินน้ำเขียวเข้าไปแล้วอร่อยดี
ไอ้ขโมยส้มทำไมวะ
กินน้ำเขียวเข้าไป
มานี่ทุกคนนี่พี่ไม้พี่ไม้คุณกำลังจะเดี๋ยวลูก
พ่อ
แทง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 
ลูกยา ลูกยา
เอา
ยา
เอา
ออกมา
ไอ้ยังไงกูไอ้ยังไงกู
ไอเด็ก ไอเด็กออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้แล้วนี่ห้ามเล่นห้ามเล่นมีด
เฮ้ย
อ่ะ
ด้วย
อุ้ยอุ้ย
ห้ามเล่นซ่อม
อุ้ย
ห้ามเล่นซ่อมด้วยเอาซ่อมมา
ไม่ต้องห่วงพ่อกินน้ำเขียวไปแล้ว
พ่อ
กินน้ำเขียว
พ่อลูก
ออกมา
ไปแล้ว
ลูกอยากกินไก่
ไม่งั้นพ่อจะฆ่าทุกคน
ไอ้พ่อไปขังลูกทำไมพ่อ
อยู่ อยู่ไหนเนี่ย
ออกมาลูกตรงนั้นมันมันเป็นเตาผิงไฟเตาผิงไฟแบบใหม่
มันติดอะไรวะ
จริงเหรอ
อุ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างให้
เปิดไฟพ่อลูกเปิดไฟแล้วพ่อลูกเปิดไฟแล้ว
ทำไมบ้านเรามีมีดเยอะจังเลยฮะ
พ่อลูกเปิดไฟแล้วพ่อพ่อลูกเปิดไฟแล้วไฟมันลวกกันเลยแล้วพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยว ลูก ลูก
บายพ่อ
ลูกดำปีเลยลูก
ล็อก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 ไม่ให้ออกล็อกแม่งล็อกแม่
ลูกดำปี
พ่อลูกเปิดไฟแล้วพ่อลูกกดเปิดไฟ
งล็อกแม่ง
โอ้ยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าพ่ออย่าพ่อ
แล้วพ่อ พ่อลูกจะฆ่าลูกจะฆ่าลูกกันเอง
อย่า ลูกยาออกมา ออกมาไม่
ตายไหนเนี่ย
โคตรซน
ลูกลูกเผาลูกกันเองพ่อ
พ่อคิดว่าพ่ออาจจะแบบ เอาลูกไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ถ้าลูกยังทำตัวกันแบบนี้พ่อได้ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็ก
ทำไมพ่อ
พ่อพ่อ
กำพร้า
ทิ้งลูกล่ะพ่อ
พ่อเคยเห็นเด็กบูทเด็กเด็กบูทป่ะ
เอ๊ะ
ไหนเด็กบูธ
ดู
เด็กแว้นพ่อเด็กแว้น
เด็กบูท
แม่งกระโดดเหมือนกบเลย
เอาละ ที่นี่ไม่ใช่สไลเดอร์นะลูกๆเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวพ่อจะพาลูกๆไปกินเอ่อกินของอร่อย
ไก่กินไก่กินไก่ในตู้เย็นผมเห็นอยู่พ่อ
เฮ้ยมี
ผมขอกินไก่
ไหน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 
มีน้ำเขียวอยู่ข้างใต้อ่ะกินดิ
นี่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 ไก่ดิพ่อลูกอยากกิน
นี่นี่นี่เอาทุกคนกินไก่อ่ะไก่อุ้ยมี
ไหนวะ
เอาไป
แซลมอนด้วยมีแซลมอนด้วย
ใช่พ่อนั่นแหละของดีมีประโยชน์
โอ้ยขอแซลมอนจะกินแซลมอน
เอาแซลมอนไหม
กินแซลมอนกิน
อ่ะ
กินทุกอย่างเลยพ่อเอา
แซลมอน
อือ
ว่า
อือ
ปิดตู้แม่งเลย
อือ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งปิดพอลากแซลมอนลงมาไม่ได้ลากแซลมอนเดี๋ยวก่อน พ่อกำลังพยายามลากแซลมอนเดี๋ยวทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อหน้าจอลูกเปลี่ยนสีแล้วพ่อ
ออกมาออกมา
เฮ้ย นี่อะไรทำอะไรได้
ก็ได้พ่อก็ได้ออกก็ได้
เดี๋ยวก่อนอ่ะลูกๆพ่อแนะนำให้ลูกๆกินกระดาษจะดีที่สุดอ่ะ
พ่ออย่าลืมพ่ออย่าลืม พ่ออย่าลืมลูกไหมดิพ่อ
อ่ะลูกๆกิน
เอ้ย
กินกระดาษกัน
ทำไมเอาเตาผิงไปเสียบปลั๊กเลยวะโคตรเฟี้ยวเลย
<laughs>
เฮ้ยอย่าเล่น
ปิ้งขนมปังเหรอ
อย่าเล่น
ไอ้พวกนี้นี่อย่าเล่น
อะไรเสียบปลั๊กอยู่ไม่เห็นนะ
ห้ามเล่นของมีคมลูกอุ้ยดูดูสายไฟ
พ่อลูกอยากเสียบปลั๊ก
สายไฟ
เสียบปลั๊ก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 
จังเลยอ่ะพ่อ
อย่าลูกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น มามามาพ่อพาไปอาบน้ำดีกว่าไปลูกไป
ไปแล้วเอาน้ำเหรอดีดี
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไปลูกไป
เฮ้ยกระดาษอร่อยเอือก
ได้พ่อ
เฮ้ย
ลูก กระดาษอันนี้พ่อเพิ่งเช็ดตูดมา
นั่นแหละตูด
อย่ากินอย่ากินแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
โอ้ย นี่มันรสชาติกะเพราแดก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 แด
คนละชิ้นคนละชิ้น
อุ้ยพ่อจอจอเปลี่ยนสีพอผมข้ามฝั่งแล้วจอเปลี่ยนสีเลยพ่อ
กวบวบ เฮ้ยจอเป็นสีว่ะจอเป็นสีว่ะทำไงอ่ะ
จอเพจสีอะไรเดียว
เนี่ยเนี่ย
พ่อทำไม
เดี๋ยวยาอยู่ไหน
ข้ามฝั่งแล้วจอเปลี่ยนสีเลยพ่อ
จอเปลี่ยนสีอ่ะ
เดี๋ยวยายายา
เข้าไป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 
โอ้จอเปลี่ยนสีพ่อจอเปลี่ยนสี
ยา
เออเร็วเร็วเร็ว
ใครอบใครอบหนูใครอบหนู
เผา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 
พ่อเจอยาแล้ว
พ่อใครอบหนู
นี่นะนี่นะเพิ่มพลังเพิ่มพลัง
พ่อดูโดนอบพ่อ
ล็อกแม่งล็อกล็อกล็อกแม่งเลย
ดูโดนอบอ้าอย่าล็อกหนู
โอ๊ยอย่าล็อก อย่าล็อกอย่าล็อก
เนี่ยพ่อเนี่ยเห็นไหมมันมันเปลี่ยนสีพ่อ
ทุกคนสนมากเกินไปแล้วนะพ่อว่าอะ
ออกไม่ได
เอาพ่อกินไปแล้วเหรอทัวร์อาลูก
้ออกไม่ ออกไม่ได้พ่อออกไม่ได้
ขอกินขอกินหน่อยขอกินหน่อย
เฮ้ยพ่อพ่อกินเองนี่หว่า
พ่อหนูอยากโดนลงไมโครเวฟพ่อ
ออกไม่ได้
ลูก
หนูอยากโดน
พ่อ
กินของมีประโยชน์ลูก
ไมโครเวฟ
โดนขังอยู่ทางใต้
กินของมีประโยชน์
ดูดิ ซอฟมันจิ้ม
โดนขังอยู่ทาง
ซอฟมันจิ้ม
พ่อ
ใต้ ออกไม่ได้
หนูอยากโดนไมโครเวฟ
อยู่ตรงนั้นน่ะดีแล้วจะได้ไม่ตาย
ไม่เอา อ้าว
อะไรวะ
โดนล็อกโดนล็อกเลย
อ่าลูกๆวันนี้เราจะมาจุดเทียนกันนะลูก
ไม่เอา
อย่าจูบกันอย่าจูบกัน
ใคร
อย่าจูบกันอย่าจูบกัน
ดูพี่ไป พี่ไปหันมาพี่ไป เฮ้ยมันสูหัวสูหัวสู
เอ้ย
ไอ้
หัว
โอเค
ตรงนี้เหมือนมัน
สูหัว
โอเค
ติดบั๊กอะเนาะ
สูหัว
ตรงนี้มันติดบั๊กใช่ปะ
ยกหัว ยกหัวยกหัวยกหัว
ไปเอาไปเอาของ
เอาติดติดติด
เอาติดหมดเลย
ติดติดติดแล้ว
อะไรวะ ออกไม่ได้
มันเปลี่ยนสีพ่อมันเปลี่ยนสี
พ่อเกลียดลูกมากเลยเนี่ยเมื่อไหร่ลูกจะเลิก
จอเปลี่ยนสี
เมื่อไหร่ลูกจะโตเนี่ยเบื่อมากเลย
พ่อผมรู้แล้ว
เอา
ใครวะ
ไม่รู้เป็นเดอะฮักแล้ววะ
พ่อทำไม ทำไมมือผมมันถือลูกนิมิตด้วย
ลูกนี้มี
ตื้อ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  ลูกไม้ลูกไม้เอายามาลูก
อะไรจ๊ะ
ยิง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 
นั่นอะไร ยา ไปเอามาจากไหนนั่นเป็นของเล่นวัยเด็กของพ่อเลยนะ
บายบายนะพ่อนะ
ลูกไม้อยู่ไหน
ผมเจอน้ำด้วยผมเจอ
ไม่บอก
ทุกคนช่วยตามหาลูกไม้แล้วลูกไม้หาย
น้ำบลูเบอร์รี่ด้วย ผมเจอน้ำบลูเบอร์รี่ด้วยน่ากินพ่อ
อย่ากินลูกอย่ากินลูกอันนี้เอาพ่อไว้ถูตูด
เอ้ย
เฮ้ยมันไม่มียาเลยอะ
ยาอยู่ข้างบนหมดแล้ว
เออ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยลูกกิตอยู่ไหนลูก
พ่อ
ไอ้ตอน
พ่อมา
พ่อ
ไอ้ลูก
แล้วลูกกิต
ลูกไม้กำลังซักผ้าพ่อลูก
ลูกไม่
ลูกกิตนี่พ่อต่อชีวิตลูกแล้วเดี๋ยวลูกไป
ไม้กำลังซักผ้า ลูกไม้ซักผ้า
อะไร
เอายามา
ทำไมดำกันวะ
เอายามาลูกกิตกำลังจะตายแล้วเนี่ยลูกกิตลูกกิต อึชลูกกิตอ่ะเป็นไงบ้างลูกกิตอาการดีขึ้นไหมลูก
ไม่โดน เก่า
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะยังไงวะ
อุ้ยอันนี้อะไร
เดี๋ยวผมช่วยพ่อ
ลูกกิตลูกกิตอย่าตายนะลูกลูกกิต
อันนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้ ตัวนี้เย็น
เย็นไหมเย็นไหมเย็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยห้ามกินลูกอันนี้มันของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่
ไหม โอ้ยแก๊สหมดแล้วพ่อ
ใครอยากไปเที่ยวบ้างมาเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวเร็ว
มาผมอยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวครับ
มามามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
หาหากุญแจรถก่อนกุญแจรถอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวพาไปเที่ยว
พาไปเที่ยวหน่อยพาไปเที่ยวหน่อย
เดี๋ยวพ่อ ลูกไม้ลูกลูกไม้แดก
พ่อพาไปเที่ยวหน่อยพ่อ
ลูกไม้แดกสีแล้วพ่อโอ้ย
อ้าวเดี๋ยว โอ้ยลูกไม้ ทำไมซนจัง
อย่าหนีบ
เฮ้ยเอาที่ขี้มา
พ่อหนีบอีกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน
ช่วยไงวะ
ฉันโดนหนีบ เพื่อนช่วยด้วย
ช่วยไงวะ
เฮ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยกันฆ่าพ่อเร็ว
หนีไป
นี่มอยข้างบน
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไอ้จอ
อ่ะอุ้ม
โอ้ยกินกินพ่อให้ลูกกิน
เออ
พ่อให้ลูกก็กินแล้วพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ
เจอบางอย่างเจอบางอย่าง
อ
อ้าวคือ
เฮ้ยเจอบางอย่างเจอบางอย่าง
เฮ้ยอะไรวะ
พ่อจ๋าหาลูกให้เจอสิ
แอบตรงไหนวะ
ไม่บอกหรอก
พ่อลูกเจอบ้องพ่อลูกเจอบ้องด้วย
เจอบ้องด้วยเหรอไหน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 
เฮ้ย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 พวกเราพวกเราพวกเรามานี่พวกเรามานี่พ่อครับเดินไปห่างๆหน่อยครับพ่อ พ่อมานี่ครับ
พ่อ พ่อจะตายแล้วพ่อ
พ่อครับนี่คือของเล่นใหม่ที่ผมซื้อมา
อยู่ไหนวะ
พ่อ
เอ้า
เยี่ยมตายเลยเขาออกจากโคตรเลยวะ
พี่ไม้กำลังจะลองปืนใหม่
ยังแย่แล้วพ่อแหกไม่รู้แหกปาก
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยตายอย่างเดียว
เฮ้ยตอนนี้พี่ไม้แบบน่าสงสัยสุดอยู่ไหน
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
พี่ไปอย่าเพิ่งตายนะพี่พี่อยู่ไหน
พี่ไม้อย่าเพิ่งตาย
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างไหมอยู่ข้างล่างพี่มาอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหน
แต่ไม่เพิ่งตายเราเอาโอ๊ยดุนดุนกระเด็นเฮ้ย
ฮึบ
เอาแต่ว่ามันเป็นวุ้นมะพร้าวไอ้พ่อ
อ๋อวุ้นมะพร้าวกระเด็น
เฮ้ยพี่ไม้ตัวตัวสีฟ้าแล้ว
บุญดุนกระเด็น
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนพี่ไปอยู่ไหน
พ่อครับ
ในตู้เย็นแน่เลย
อะไร
พ่อครับ ลูกไม้เล่นเล่นค้อนครับแล้วก็เสียบปลั๊กไฟด้วย
ไอ้เหี้ยเล่นได้ไงวะ
ห้องครัวเหรอ
อย่า
เฮ้ย เร็ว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 ไปเอาซ่อมไปเอาซ่อม
เอาอี้มาทำไมนะโหเอ้ย เก้าอี้
โอ้ยโอ้ยไฟไฟแว้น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 
เอ้ย
โอ้
ใครทำไรอ่ะ
ไอ้ได้ไงวะ
พี่ไม้เบิร์น
เบิร์นเอา
พี่ไปเข้าไป
ลอง
แดดดี้
ใน
ลั่น
วินว่ะ
เข้าไปในไอ้เครื่องไอ้เครื่องเนี้ยไอ้เครื่องทำขนมปังต้องตัวแว้นเลย
พี่ไม้เบิร์น
เบิร์นว่ะ
ลองลั่นเลย
มันดิบทองเลย
นี่นี่นี่กำลังจะตายมายืนลอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นมันจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อพ่อ พ่อ ลูกลูกไว้จะตายแล้วพ่อ
ไม่จะกลายเป็นเดอะฮักแล้ว
พี่ไม้หันหน้ามาพี่ไม้
อะไรอ่ะ
อันน้ามา
โยโยโย
โอ๊ยเดี๋ยว
โย
มันเป็นอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้โหตาบอดเลย
โย โยโย
ทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้
ทำอยู่ทำ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหา
พวกเราจะตาย
อยู่
ยาให้ก่อน
ไปพร้อมกันมาพี่ไม้มาพวกเราจะตายไปพร้อมกัน
อ่า สี สาม
เฮ้ยดูโทรทัศน์ดูโทรทัศน์ทุกคน
ไหนอะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วโดดมาให้แล้ว
ไหนวะอะไรวะ
เฮ้ยเราเห็นพ่อด้วยเราเห็นพ่อพ่อครับ
อุ้ย
ฮะ
มาหยุดการตายของฉันได้อย่างไร
พ่อเคยตาบอดไหมคะพ่อ
โดดลงมาจากชั้นสองเลยนะเว้ย
พ่อเขาใส่แว่นตากันแสงด้วยอ่ะ
แอะแอะแอะ
เออไปแล้วพ่อ
แอะ
บ๊ายบายนะ
พ่อครับผมมึนครับ
มันแดกหมดเลย
ผมไม่รู้กินอะไรบางอย่าง
มันกินหมดเลย
มันรู้สึกจะอ้วกครับพ่อ
พ่อครับ พ่อครับลูก
พ่อครับ
อุ้ย
ไม้ลูกไม้เข้าห้องน้ำแล้วครับพ่อ
มันกี้เหรอ
ถ้าพ่อไม่มาแล้วก็ผมจะเบิร์นตัวเอง
burn อีกแล้ววะ burn baby burn
อึ๊บ ทุกคนมาช่วยเปิดแก๊สให้หน่อย
พ่อครับตัวเปลี่ยนสีครับพ่อ
ฮะ เปลี่ยนกันบ่อยอย่างที่หายอยู่ไหน
เปิดเองก็ได้เบิร์น
น่า
วะ
ตัวเอง
กลัวจังเลย
ตาไม่ค่อยดีเลยครับรู้สึกว่าอยู่ๆสีมันก็
โอเค
invert ครับพ่อ
สี
พ่อครับลาก่อน
ฮะ เดี๋ยวอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับ
พ่อครับพ่อ
ผมจะเป็นไก่ในวันขอบคุณพระเจ้าไก่ย่าง
ไปด้วยครับไปด้วยครับ
กำลังจะไปแล้วพ่อพ่อ
มามามาพวกเราเข้ามา
เอา
ดอกให้ตาย
โดนเผา
พี่ไม้ตายก่อน
ไม่ใช่ตายเขาไม่ตาย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เหนื่อยกันมากพอแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแจมในคลิปนี้ด้วยนะครับผม
สบายไม่ได้เป็นพ่อเจ๋งอะ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปจำวัดแล้วเออไม่ใช่ผิดวัด
แต่ว่า
ศึกแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเสร็จแล้วลืมลืมลืม
เออ
ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเคครับก็
Subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปไหนอะ
บาย
ไป
ไปไหนอะ
บาย
เราเอา
อ่ะ
ไปไปจากเกมนี้
เดี๋ยวไปเล่น Dead or Alive ไงเดี๋ยวไปเล่น
เออ
Dead or Alive
แก๊ง
โอ้
แก๊งแก๊งลูกแก๊งสเตอร์
เฮียแก๊งลูกไม่มีพ่อชิบหาย
เออรู้
แก๊ง
แก๊ง
อีกพ่อ
เด็กดอก
ลูกไม่มีพ่อ
บาย